อ่ะพอถามถึงเรื่องเราดีๆบ้างค่ะที่อ่าไป บริจาคเงิน
ครับผม
คุณแม่มาล้านสอง
รอฟังตัวเลขอยู่ ใกล้แล้วใกล้นะพรุ่งนี้เลยวันนี้วันที่อะไหรครับเนี่ย
สาม
สามสิบ
เอ็ด
สามสิบเอ็ดแล้วครับพรุ่งพรุ่งนี้วันที่
หนึ่งอ๋อ
โอ้ย เจ็บมาหลายงวดแล้วนะคุณแม่
เอาคืนบ้าน
เจ็บมาหลายงวดแล้วคิดว่าเอ๊ะจะพอดีหรือไม่ เมื่อไปทำบุญมาครับก็เอาเงินที่ <coughs> ทุกๆคนครับที่มาร่วมงานตอนงานคุณแม่ใส่ซองรวมถึงสแกนหน้างานนะครับผมก็เราก็อย่างที่ประกาศไว้ในงานก็คือจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่คุณแม่รักษาตัวอยู่นะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็ทำบุญกับที่มูลนิธินี้มาตลอด ก็ยอด หนึ่งล้านสองแสน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับแล้วก็มีการนี้ก็มอบให้กับมูลนิธิไปครับก็เอาไปช่วยให้กับผู้ป่วย ที่เขายังขาดโอกาสนะครับแต่เขาแบบยังขาดเรื่องกำลังทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวให้มูลนิธิเขาเป็นคนจัดการอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุนะครับผม
ก็มียาอุปกรณ์ด้วย
ตอนตอนที่มอบได้มีการ
อ่ะมียาก็คือจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆของคุณแม่อุปกรณ์การแพทย์เช่นไม้พยุงใช่ไหมฮะมีเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็มีพวกยาต่างๆเพราะว่าคุณแม่เอาจริงๆกินยาเยอะมากเป็นตะกร้าเลยครับยาแม่เป็นตะกร้าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่ค่อนข้างแบบ มีราคานะครับที่เราก็พอมัน ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรก็เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเผื่อเขาเอาไปบริจาคต่อ สำหรับคนที่ต้องการใช้ยาครับก็เยอะเยอะมากเลย
ตอนที่ ตอนที่มอบได้มีแบบ พูดในใจอะไรบอกแม่บ้างไหม
อ๋อความจริงก็ บอกแม่ตั้งแต่แบบจากที่บ้านแล้ว ความจริงวันนั้นทำหลายอย่างก็คือตอนเช้าไปรับอัฐิป๊าป๊าก่อนที่ที่วัด นะครับ คืออัฐิป๊าป๊าเก็บไว้ที่วัดตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว เอ่อทีนี้แต่ว่าตอนคุณแม่คุณแม่เขามีบอกไว้ว่า ของแม่ให้เก็บไว้ที่บ้านอัฐิแม่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็ไป พาป๊าป๊ากลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็ ก็บอกแม่แต่เช้าแล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะพาป๊าอัฐิป๊ากลับบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินไปบริจาคก็แม่ก็ทุกคนมาทำบุญร่วมกับแม่เลยก็แม่ก็มารับบุญไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปบริจาคเงินบริจาคการแพทย์แล้วก็ ก็ก็ไปตามแผนกต่างๆที่คุณแม่เคย รักษาก็เอากระเช้าไปขอบคุณคุณหมอ พยาบาลที่ดูแลครับเพราะว่า เอาจริงๆก็ อยู่กับตรงนั้นนานหลายปีครับผม
เอาเรื่องทำบุญก่อนรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเหมือนได้กลับไปสถานที่ ที่แรก
ที่เคยดูแลแม่เรา
ก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าแบบ <coughs> จะพูดอะไรเพราะว่า คนเราอ่ะผมว่าทุกคนแหละ เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่ยังไม่เจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องดูแลร่างกายแล้วว่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าคนใกล้ตัว จะไม่มีทางที่จะรู้สึกระวังหรือว่ากลัวหรอกแต่ว่าจนวันหนึ่งอ่ะที่มีคนใกล้ตัวหรือว่าตัวเองประสบกับเหตุนั้นจริงๆอ่ะจะค่อยมารู้สึกว่ารักตัวเองแล้วก็ต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้เห็นความสำคัญของตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมก็ขอบคุณทางครอบครัวผมมาขอบคุณทางโรงพยาบาลรามาธิบดีมากๆที่ที่ดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอดไม่ว่า เวลาคุณแม่แบบมีเหตุอะไรก็แบบคือเราก็ประสาน ไปทางทางโรงพยาบาลก็ก็ก็คือดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอด หกเจ็ด ปีนี้เลย
แสดงว่าเรื่องเราเราเรียนรู้เราเราเรียนรู้กับเรื่องนี้ได้เยอะเลยได้หลาย
ครับก็รู้สึกขอบคุณ
ๆ เรื่องเลยใช่ไหม
ก็ด้วยใช่คือ จาก อาจจะเป็นเพราะว่าตอนป๊าป๊าเรายังไม่ได้โตมากแต่ว่าพอมาตอนแม่แล้วอ่ะเราอายุเริ่มเยอะแล้วอ่ะ เรามันเลยทำให้แบบมันก็ย้อนกลับมาที่มองย้อนกลับมาที่ตัวเองด้วยว่า เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะแบบหมายถึงว่า ถ้าเพราะณวันนี้ตัวเราเองก็เป็นเหมือน เสมือนหัวหน้าครอบครัวแทนแม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเป็น อีกหนึ่งที่พึ่งของคนในครอบครัว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่แบบลูกบอก
เฮ้ยกงยู
โอ้ย ก็เป็นเป็นเป็นความตั้งใจของลูกๆคนเลย
ใช่แล้วอันนี้คือคุยกันแต่แรกเลยว่า เงินทำบุญที่ทุกคนนำมาทำบุญให้ตอนงานคุณแม่ เราจะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีตั้งใจไว้แต่แรกแล้วว่า หนึ่งคือเอาบุญให้แม่ด้วยแล้วก็สองคือให้ทุกคนที่รักคุณแม่แล้วก็มาร่วมงานคุณแม่เหมือนได้ทำบุญไปกับแม่แล้วก็ พบหน้าพบต่อๆไปจะได้กลับมาใช้บุญร่วมกันใหม่
เออเอาจริงรู้สึกไงกับว่าเรากับเรื่องดีๆตรงนี้มันรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำตรงนี้
ก็ก็อย่างแรกก็ทำให้แม่ใช่ไหมฮะก็ก็ดีด้วยแล้วก็ก็รู้สึกดีด้วยแล้วก็ หวังว่าหวังว่าคนที่หวังว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่คนเห็นแล้วก็ ทำให้ทุกคนแบบว่า เออก็ดีเหมือนกันนะเอาเงินไปทำบุญตรงนี้ช่วยคนแบบอย่างน้อยถ้าถ้าเราได้เป็น ตัวอย่างที่ดีๆสักเล็กน้อยก็ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับเราครับ
แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าส่งต่อให้กับคนอื่นต่อไป
ใช่ดีมากไอ้ไอ้ที่ว่าการที่ได้ส่งต่อให้แหละเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆเลยเพราะว่า ความจริงก็ไม่ได้อยากจะมาพูดถึงเรื่องแบบ ตัวงงตัวเงินอะไรมากมายแต่ว่าเวลาคนเราแบบป่วยหรือว่าล้มทีนึงอ่ะใช้เงินเยอะจริงๆอืม แล้ว ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทุกคนอ่ะที่เขามี โอกาสหรือว่าแบบพร้อมทุกๆคนอ่ะ เนาะเพราะนั้นแบบมันก็มีคนที่ไม่พร้อมแล้วก็เผชิญกับความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้ว สิ่งที่ใช่อะไรช่วยได้เราก็ช่วยได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอันเนี้ยดีที่สุดเลย
ยัง